ยินดีต้อนรับสู่ Garena Delta Force กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเค ก็หลังจากที่ได้ตัวละครใหม่มาแล้วนะฮะก็ผมก็ ดันไปปลดปืนนี้ได้อีกฮะเป็นปืนใหม่เหมือนกัน นี่ฮะที่ผมถืออยู่เลย โอเค ตัวนี้มันชื่อว่า SR9 นะฮะเป็นปืนไรเฟิล เป็นสไนกึ่งอัตโนมัตินะฮะ ที่ยิงแบบป่ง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 ไปได้เลย นี่เลยฮะ ถามว่าได้มายังไงจำไม่ได้วะ <laughs> ผมได้มาแบบงงๆด้วย มันมีกิจกรรมฮะ ไหนวะ ไม่ใช่ มันอยู่แถวแถวเดียวกับอันเนี้ยถ้าจริงๆ อ๋อ น่าจะไอ้นี่ฮะ up level มั้งถ้าจำไม่ผิดมันเปิดดูไม่ได้ด้วยนี่ดิ ได้ปะเนี่ยแถวเนี้ยนี่ไงนี่ไง ก็ มันให้ทำอะไรไม่รู้อะผมจำไม่ได้เพราะว่าตอนมันปลดได้ก็ปลดได้มาแบบงงๆนะฮะ แต่ก็ได้มาแล้วนะฮะ <laughs> มา ก็จะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ซึ่งรูปร่างตอนแรกมันก็คล้ายๆนี่ฮะ ผมว่ามันเหมือน G3 นะ โอเคเดี๋ยวเราดูนี่ก่อน เดี๋ยวเราดูรูปร่างแรกเริ่มเดิมทีมันก่อน เป็นอย่างนี้ฮะ ความเสียหาย35ระยะ90เมตร พอแล้วนั้นอยู่ฮะ แล้วก็กระสุน10นัด โอเค พอผมได้มาปั๊บ ผมก็ไอ้นั่นเลยฮะ ผมก็รีบอัพเลเวลให้ตันแล้วก็แต่งเลย จนเป็นอันนี้ฮะ loadout ที่ใช้ ฝึบเข้าไป แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูนี่ก่อน โอเคเดี๋ยวให้ไปดูแบบไอ้ธรรมดาก่อนโอเค นี่ฮะ เหมือน G3 นะ แล้วก็คล้ายๆ PSG1 ด้วย <laughs> ไม่ยิงรัวนะฮะมันยิงอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าถ้าเอาไปเล่นอย่างนี้จะยิงใครโดนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาไกลสุดไกลสุด ก็โดนนะฮะ ยังไงก็ต้องติดสโคปฮะ <laughs> โอเค อย่างนี้ก็ไปเปลี่ยนเป็น loadout ฝึบ หลังจากที่แต่งแล้วเนี่ย ก็เพิ่มแต่งเพื่อเพิ่มความแม่นยำฮะ จาก 31 เป็น 59 นิ่งเป็น 51 ส่วนบังคับมันจะซูมช้าหน่อย ควบคุมได้ดีอยู่ ระยะ 90 เมตรเหมือนเดิม ความเสียหายเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก โอเค พอเล็งปั๊บก็ประมาณนี้นะ ถือว่าไอ้นั่นพอตัวฮะ แต่อัตราการลั่นเนี่ย ช้ากว่า SR 25 อีกฮะ ผมคิดว่ามันลั่นช้าพอๆกับดากูนอฟเลย โอเค เดี๋ยวปรับ เอาไกลสุดเลย นี่ซูมแรก ซูม2 โอเค ได้แค่นี้นะฮะ ไม่ค่อยโดนเลย <laughs> ก็ระยะมันก็บอกอยู่ว่า 90 เมตร นี่มันต้องล่อไปตั้ง 200 เมตร <laughs> แมกกาซีนเปลี่ยนเป็น 30 นัดฮะ จะได้ยิงสะใจหน่อย ประมาณนี้ฮะ โอเค แต่งมาแล้วก็ คิดว่าน่าจะใช้งานได้สะดวกขึ้นนะฮะ แต่ loadout นี้ผมก็ไม่การันตีนะว่ามันจะดี เพราะว่าผมแต่งตามความถนัดของผมเท่านั้นเอง โอเคฮะ ก็ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า ปืนนี้สำหรับ สายข่าวกรองเท่านั้นนะฮะ ตัวละครที่ใช้ได้ก็คือแฮกคลาวกับลูน่าเท่านั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นแฮกคลาวบ้าง ลูน่าเล่นบ่อยแล้ว โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่า
Secure each
โอเค เริ่มแล้วฮะ
and eliminate the enemy presence.
เป็นฝ่ายบุกนะฮะ เป็นฝ่ายบุก แต่ผมจะไม่บุก เอาดิ
Attention all units. The Asara Guard has destroyed Havoc's Skynet satellite, but the debris is projected to fall on your position. Repair the radar so it can be targeted
เราคอยวางไอ้นั่นก็พอฮะนี่
Allied troops engaging at
เอานี่มาวางให้พวก มันสร้างบังเกอร์ฮะ อุ๊ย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 โอ้โหมันเห็นมันเห็น หัว แตกครับ
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
เฮ้อ มาอีกไหมมาอีกไหม เฮ้ยเอ้ยมา โอ้ยไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ ยิงเผื่อยิงไว้ยิงไว้ หลบก่อนหลบก่อน โอเคเข้าไปข้างใน
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
เข้าไปใกล้ๆ เพื่อสแกน เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้บานเลยโดนไปหนึ่งฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยโดนหัวแตกครับ เดี๋ยวตรงนี้ปล่อยได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมมาทำไม เฮ้ยเห็น
Allied troops neutralizing objective Alpha.
เฮ้ยมันหลบอยู่ โอ้ยเล่นควัน เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยหลบหลบ โดนไปหนึ่งฮะ ล่วงไปล่วงไป
Smoke barrage ready.
เฮ้ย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 อ้าวโดนเลย
Launching an assault on objective Alpha.
โอ้ยมันมาหลบอยู่นี่ เพื่อนช่วยหน่อย ขอบใจมากเพื่อน มันหลบอยู่แล้วนะตรงนั้นน่ะ รีโหลดก่อน อุ้ย หัวแตกไป เอ้ยเอ้ย อยากไปช่วยเพื่อนนะ <laughs> รู้สึกจะไปลำบาก เอ้ยเอ้ย
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
หัว แตกไปอีกครับ โอ้ยโอ้ยโดนแมงโดนแมง มาอีกไหมมาอีกไหมยังมีอีก หัวแตกโดนไปอีกหนึ่ง
Our forces are well prepared. Push forward.
โอ้ยมันมาเยอะเลย
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
โอ้ยโดนด้วย กำแพงพังแล้วฮะ อย่างนี้จะเห็นมันง่ายขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย จากไหนเอ่ยโอ้จากตรงนี้ โอเค ยอมไป
Launching an assault on objective Alpha.
น่าจะยึดยากกว่าเก่าวะเนี่ย <laughs> เอ้ยเอ้ยแหม เพิ่งเกิดซะด้วย โดนไปหนึ่งครับ โผล่หน้า มาโผล่หน้า
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
มาเออ เฮ้ย ยิงจากไหนวะ ไม่โดนฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีคนขับฮอ มี <laughs> ฝั่งเราฮะ ฝั่งเรามีคนขับฮอ โอเคสแกนก่อน ไม่เจอสักตัวเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเพื่อน หัวแตกไป มันวิ่งมาแล้วอะ โอ้ยโอ้ย จากไหนเอ่ย โอ้อยู่ตรงโน้น เออช่วยหน่อย ลุกแล้ววิ่งเลย เฮ้ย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  อยู่ตรงนี้ เฮ้ยไม่ตายด้วย เออ เฮ้ย มันยังไม่ไปไหนด้วย เฮ้ยเฮ้ยโดนไปโดนไป หัวแตก
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
เอ้ยเอ้ย
Enemy objective marked. Regroup and take it down.
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเออ โดนไปหนึ่ง โอ้ยไม่โดนเลย <laughs> โดนฮะแต่มันไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ย ช่วยก่อน
Attention! We've lost half our forces.
ลุกขึ้นมา เออ
Come out and face the music! Found them!
หัวแตกครับ กระสุนหมด ศูนย์สำรองไม่มีแล้ว
Enemy located!
หัวแตกนัดสุดท้าย <laughs> เฮ้ยมาทำไมเจอพกนี่แหละอ่ะ พกก็จะหมดเหมือนกัน <laughs> เออ ไม่มีใครวางกล่องกระสุนไว้เลยไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้มันหลบไปได้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนแฟก เฮ้ยเฮ้ย จากไหนวะอ๋อเอ้ย เฮ้ยบนสะพานลอยกระโดดลงมาอีก
We're halfway there. Victory is near.
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยโดนไปหนึ่ง บนสะพานลอยเยอะเลยแหละ ไม่โดนเลยว่ะไกลไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาหันหลังทำไมหันหลังทำไม <laughs> โอ้ยอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันบุกมา ลบลบ โดนไปอีก เฮ้ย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 
25%. Stay sharp.
มันโอ้ยโอ้โห โอ้ไม่เหลือครับเนี่ยรอบนี้ตึงมือมากเลย เข้าไปยึดยังเข้าไปไม่ได้เลยอะ ขนาดมีคนใช้ฮอเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยไงวะเนี่ย <laughs> เอาฮอล่วงฮะ ล่วงเปล่าวะ <laughs> โอ้ยรถ ล่วงไปหนึ่ง
Barrage ready.
โอ้ย
Hey, time to wake up!
ช่วยเพื่อนก่อน ลุกขึ้นมาโอเค อุ้ย
Allied troops launching an assault on Objective Alpha. Come to support.
That's a wrap!
คนใช้ฮอมันยิงใหญ่เลย โอ้ยโอ้ย
Enemy located!
โอ้ยควันอีกแล้ว
15% troop force. Time to make our final stand.
เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ
Roger that. Artillery barrage incoming.
โอเคนอนลง
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
ล่วงไปหนึ่ง
Come to support.
อยู่ไหนอยู่ไหน หัวแตก โดนไปอีกหนึ่ง เฮ้ยรถถัง เล่นของใหญ่เลย
Artillery barrage ready.
มันจะมาตรงนี้ไหมเนี่ย
Roger that. Artillery barrage incoming. Allied troops launching an assault on Objective Alpha. Come to support.
ล่วงไปหนึ่ง
Beacon ready to deploy.
อุ้ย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  โอเค
Decoding the signal! Found them!
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ฮอไม่ยิงรถถังหน่อยวะ
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
ล่วงไปโอ้ยกระสุนหมดก่อน
Artillery barrage ready.
Operation failed.
แพ้ไปอย่างง่ายดาย <laughs> โอ้ทำอะไรไม่ได้จริงๆฮะรอบนี้ แทบไม่ได้ออกจากฐานเลย โอเค แปลงเป็นเงินไป ภารกิจประจำวันสำเร็จ โอเคก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเจ้า SR9 เป็นปืนสไนกึ่งอัตโนมัตินะฮะ ที่ ก็ที่เป็นอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นแหละ ผมไม่รู้เลยนะว่ามันมีอ่ะ อยู่ๆปลดได้แบบงงๆอ่ะ <laughs> อยู่ตรงไหนนะจำไม่ได้นะ ก็มันมาคู่กับไอ้ปืนนั้นแล้วกันไอ้ QCQ 171อ่ะ นั่นแหละคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกเปล่านะ <laughs> เพราะว่ามันอัปเดตอะไรมาใหม่ผมก็ดูไม่ค่อยละเอียดไงอยู่ๆก็ปลดได้เฉยเลยปืนเนี้ย แต่ผมว่านะมันก็น่าจะ วิธีการได้นะก็น่าจะคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้แหละ คือมันจะมีอะไรนะ มันจะมีแต้มให้เราสะสมอ่ะอันเนี้ย นี่ไง ถ้าเราสะสมเราจะได้แต้ม แล้วเราก็เอามาปลดพวกนี้ก็ได้เนี่ยปลดสโคปใหม่เหมือนกันเอาไปแต่ง เพิ่มได้ เดี๋ยว ได้หนึ่งอันสแกนดูซิ สแกนฟึบ โอเคมันมีหลายสีได้มาหลายอันแล้วด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไรสวยดีอย่างเลโก้ ก็เดี๋ยวนี่ไง นี่ก็เป็นของแต่งใหม่ที่ต้องทำภารกิจ ไม่มีอะไรฮะก็แค่คิวเล่น เล่นนี้ให้ครบ1แมตช์ให้เสร็จสิ้นอะไรอย่างเงี้ย ตามที่มันบอกเลย มีพันท้ายมีนู่นมีนี่ไงอยู่นี้ด้วย อยู่นี้หมดเลย แต่มันให้ทำอะไรไม่รู้ เพราะว่าภารกิจ มันก็ไม่บอกแล้วฮะเวลาได้รับมา โอเคก็ประมาณนี้ฮะ ใครสนใจอยากลองก็รีบๆทำภารกิจแล้วลองรับแล้วลองเอาไปเล่นกันดู <laughs> โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะโอเค นี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ